ตอนนี้ก็อยู่ห่มกอไผ่ทุกคนเลย อันนั้นก็ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลาดโมสุขู่สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลัดคือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวศิลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC หมดสุขู่สุคนนั่นแหละเนาะ ก็คือมาหาทางสาวโสดเพิ่น ก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่ มื้อนี้แหละทุกคนเลย เพราะว่าบ่าวศิลัดนี่ก็มาถ่ายคลิปเพิ่นมื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะ แต่สาวโสดคนนี้ก็ถือว่างามเนาะ รูปร่างหน้าตาถือว่าดีหุ่นห้อยก็โอเคทุกคนเลย แต่เรื่องนิสัยใจคอเพิ่นนี่เนาะเป็นคนแนวใดเนาะ ทางบ่าวศิลัดนี่ก็ยังบอกบ่ได้ทุกคนเลย ก็สิมาถ่ายคลิปเพิ่นมื้อนี้เนาะก็คือมาถ่ายคลิปเปิดใจเพิ่นหาคู่นี่แหละ ก็ยังฮู้ว่าเพิ่นนี่ก็มักผู้ชายแบบใดเนาะหรือว่า มักสเปคแบบใดเนาะทางบ่าวศิลัดก็สิได้เข้าไปถามแล้วก็โอ้ลมให้ FC ได้รับรู้แล้วก็ได้ฟังกันแหละทุกคนเลยไปเข้าไปหาสาวโสดของเราเลยโอ้ยสบายด
โดยสบายดี
สบายีดี
สบายดีสาวโสดหน้าใหม่ทุกคน
โดย
จังใดก็สิขออนุญาตถามชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นก่อน มีชื่อว่าได้น้องละ
ชื่อนาง
ชื่อนาง
แม่น
น้องนางอายุจักปีแล้วตอนนี้
18
อายุ18 ปี
8 ปี
18เป๊ะๆเลยบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
อายุ18ปีก็คือมามื้อนี้ก็คือได้ออกมาเปิดใจน้องหลาเนาะ เป็นใดที่ผ่านมานี่บ่ได้มีผู้บ่าวมาลมบ่
มีเพิ่นก็หาย เพิ่นเซาลมแล้ว
มีเพิ่นเซาลมแล้ว
แม่น
อืม
รู้จักกันดนบ่คนที่เคยลมกันน่ะ
บ่
บ่ดนบ่
แม่น
แต่ได้มาเปิดใจออกโซเชียลมื้อนี้นี่ จั่งใดมีสเปคของตัวเองอยู่บ่ว่ามักผู้ชายแบบใด
บ่มี ได้หมด
ได้หมดบ่
แม่น
แบบหนุ่มๆเด้ต้องจำกัดบ่ว่าเป็นคนทางใดฝั่งใด
ฝั่งไทย <laughs>
ฝั่งไทยบ่
อ้าวโตะ
เป็นจั่งใดคือว่ามักผู้บ่าวไทยน้องล่ะ
บ่รู้
รู้แต่ว่าใจมักแม่นบ่
แม่น
ผู้บ่าวลาวนี่บ่เหลียวแลแหน่บ่
เจ็บแล้ว
<laughs> เจ็บช้ำ
แม่น
อ๋อสาเหตุที่ว่าเจาะจงใส่หนุ่มไทยเพราะว่า เจ็บช้ำจากหนุ่มลาวแล้วแม่นบ่
แม่น แล้วก็คนไทยเขาปากหวานแบบนี้หั้นนะ
ปากหวานโอ้
เออลงคารม
ลงคารมแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> ลงคารมหนุ่มไทยเพราะว่าปากหวานเนาะ
โดยๆ อืม
เคยลมอยู่บ่ที่ผ่านมากับหนุ่มไทย
เคย
เคยอยู่แม่นบ่
แม่น
รู้สึกว่าแนวใดลมกับหนุ่มไทยแล้วนะ
ก็คือกันอันนี้ก็
คือกันบ่
แม่น
อ่ะหลักๆคืออยากโอ้ลมกับหนุ่มไทยเนาะแบบอย่างเช่นหนุ่มเมืองนอกเด้หนุ่มต่างประเทศนี่นะ
แม่น ได้ได้
แบบว่าอาจจะเป็นคนลาวแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกจั่งซี้นะ ลมได้บ่
ได้
ได้แม่นบ่แต่สำหรับปัจจุบันคนในลาวนี่บริเวณแถวบ้านเรานี่คือบ่ลมเนาะ
แม่น
คือเจ็บช้ำ <laughs> เอิ้นว่าเจ็บแล้วจำเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อืมๆ
ผู้จบผู้งามก็ช่างมีคนมาเฮ็ดให้อกหักแท้นี่ <laughs>
ฮักก่อนนะถ้าหากว่าหนุ่มไทยเนาะคนที่น้องมักแต่ว่าเพิ่นนี่ คือมีครอบครัวมาก่อนว่าอาจ ติดแบบว่าเพิ่นเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายหรือว่าลูกเพิ่นติดนำเด้น้องหล้าสิลมได้อยู่บ่
ได้
บ่ติเนาะ
แม่น
ขอแต่ว่าเป็นหนุ่มไทยปากหวาน เออ
<laughs>
ถ้าหนุ่มไทยปากบ่หวานเด้น้องหล้า
ก็เบิ่งการกระทำเพิ่นไป
เบิ่งการกระทำเนาะ
แม่น
อืม
หลักๆก็คือเบิ่งความเป็นจริงหั้นแหละเนาะ
แม่น
อ่ะบ่ว่าสิปากหวานปากเค็มปากจืดก็ว่ากันทุกคนเลย อยู่ในการกระทำแล้วก็การเว้าการจากันเนาะ ก็คือเราเจ้าเจาะจงใส่หนุ่มไทยแบบซี้นี่ถ้าหากว่าเจ้านี่ได้แต่งงานมื้อใดมื้อหนึ่งนี่ เจ้าไปอยู่ไทยได้บ่
ได้
ไปอยู่ได้แม่นบ่
ได้ได้
อื
อ๋อก็คือเพิ่นนี่ออกเรือนได้ว่าง่ายๆก็เนาะ
ม
แม่น
จั่งพอเนาะ
จั่งว่าเจาะจงใส่หนุ่มไทยทุกคนเลย แต่ถ้าหากว่าเพิ่นสิพาน้องนี่ ไปหลิ้นไปเที่ยวก่อนเดะซะไปอยู่บ่
ได้ได้
ไปแบบทำความรู้จักไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ฝั่งไทยว่าเป็นแนวใดน้องมาอยู่สิอยู่ได้หรือบ่เนาะ ก็คือไปได้เนาะ
แม่น
โดย เคยไปอยู่บ่น้องหล้า
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อ อืมอือๆๆ
ถ้ามีหนุ่มชวนไปนี่กล้าไปบ่
ก็บ่กล้าปานใดก็ต้องแบบเอาหมู่เอาแบบนี้ไป
ก็คือครั้งแรกนี่ต้องเอาหมู่ไปนำเนาะ
อื ม
แม่น
เพื่อแบบว่าจั่งใดไปเป็นหมู่เป็นคู่เนาะบางทีไปหาสองต่อสองเพิ่นอายกันโพดจักสิเว้านำไผบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs>
โดยโดยโดย
ก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับน้องนี่ก็เจาะจงหนุ่มไทยก็คือออกเรือนได้แบบไปเที่ยวไปหยังเพิ่นชวนไปเที่ยวก็คือไปได้เนาะ บ่ได้ติดอิหยังทุกคนเลย
อืม
และสำหรับน้องนี่ก็คือจั่งใดเปิดคลิปนี้ก็พร้อมอยู่บ่ที่ว่า จะต้องแบบ สร้างครอบครัวหรือว่าแต่งงานกับไผสักคนนี่น้องหล้า
ก็ พร้อมอยู่
ก็พร้อมเนาะ
แม่น
และน้องนี่ต้องใช้ระยะเวลาในการโอ้ลมหรือว่าศึกษาเบิ่งใจกันนี่ โดนปานใด
ก็เบิ่งสถานการณ์แบบเบิ่งแบบ มันแบบ สิเป็นแนวใดแบบนี้หั้นนะ
ก็แบบว่าแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าน้องเนาะคบกับใครคนหนึ่งเนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะคุยกันหรือว่าตกลงกันแนวใดเนาะ
แม่น
โดยโดย
คุยกันถูกข้อไวก็ได้แต่งไวประมาณนี้น้องหล้าเนาะ
แม่น
เอาง่ายๆคือทางน้องรวมๆมันก็เอาความเป็นจริงซะเนาะ ความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีทุกคนเลย ถ้าคุยถูกอกถูกใจกันแล้วก็พร้อมแต่งพร้อมหยังคือน้องว่าหั้นแหละ
อืม
โดย
โดยโดยคือทางน้องนี่มีพี่น้องจักคนน้องหล้า
หกคน
หกคน เจ้านี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกคนที่สาม
ลูกคนที่สาม
อื มอือๆ
แสดงว่ามีน้องอีกสาม
ผู้หนึ่ง
คนหนึ่งบ่
แม่น กายน่ะอ้าย
อ๋อ
โอ
โดย้แต่อ้ายน้องเจ้านี่อ้ายเจ้านี่เพิ่นสร้างครอบครัวมาแล้วบ่
โดยๆ
สร้างแล้ว
สร้างมาแล้วเนาะ
แม่น ยังแต่คนหนึ่งยังบ่ได้สร้าง
โด
โดยโดยโดยคนต่อไปก็สิเป็นน้องบ่
ย
<laughs> น่าสิ
น่าสิแม่น
<laughs> โดย
และถ้าสมมุติว่าน้องเนาะได้คบหาหรือว่าถึงขั้นว่ามาสู่ขอแต่งงานนี่ น้องนางนี่สิเรียกร้องค่าสินสอดหลายปานใดจากหนุ่มไทยนี่
เพิ่นก็ หน้าเบิ่งหน้าตาก่อน เบิ่งหน้าตาตัวเองก่อน
เบิ่งหน้าตาน้องเองบ่หรือว่า
ย้านบ่ผ่าน
เออ
ย้านน้องบ่ผ่านสำหรับเพิ่นบ่
แม่น
อ๋อ
โดยโดย
หน้าตาบ่งามก็บ่เอาหลาย
นะ <laughs>
<laughs>
เอาง่ายๆก็คือเอาสมมาพาควรเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
หรือว่าถ้าเพิ่นจะเกขึ้นก็สิทธิ์ของเพิ่นเด้อตอนนั้นเนาะ
แม่นแม่น
อย่างเช่นน้องในห้องก็ สบ้านสเมืองเอา50ล้านกีบเพิ่นอาจจะเกขึ้นว่า
แม่น
100ล้านกีบบ่ประมาณนี้หั้นนะ
แม่นแม่น
<laughs>
<laughs> ยังดีแหล้วครับเพิ่นเกขึ้นให้เนาะ
โดยโดยโดย
เอาง่ายๆคือเรื่องพวกนี้ก็ สมมาพาควรเนาะก็คือน้องว่าย้านเราบ่งามร้องหลายย้านเพิ่นบ่เอาเนาะน้องหลาเนาะ
อืม
แม่น
โดยหลักๆแล้วก็คือถ้าอยากรู้รายละเอียดก็มีแต่คุยกันเป็นการส่วนตัวเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
ตกลงกันเองว่า ค่าสินสอดส่ำนี้หนุ่มฝั่งไทยจะรับไปบ่เนาะน้องหลาเนาะ
โดยโดยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
แกงหน่อไม้
เออแกงหน่อไม้ไผแกง
โดย
แม่
เออคิดว่าน้อง
เฮ็ดเป็นอยู่บ่สำหรับตัวน้อง
ก็เป็นบางอันบางแบบบางของกินอิหยังแบบนี้
เป็นบางอันเนาะ มักเฮ็ดกินอยู่บ่
ก็ซอยๆเพิ่น
อืม
ก็มัก
ในการได้กินมักอยู่เนาะ
มัก
แต่ละมื้อแต่ละวันนี่น้องได้ไปทางใดอยู่บ่
ก็ บางทีก็ไปอยู่ แต่ส่วนหลายก็ขายเครื่องช่วยแม่
ไป
บ่ได้ไป
แม่ไปทางขายเครื่องบ่
แม่น
อืม
คือเวียกงานของน้องนี่คือหลักๆแม่นมีร้านขายเครื่องแต่น้องได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด
ข้าวน้ำแม่ซะน้องล่ะ
ซื้อกิน
อืมซื้อกิน
ไปช่วยป้าบางทีก็เพิ่นเอาให้
แบบเราเอาแรงไปแลกข้าวจั่งซี้แม่นบ่
แม่น
เราเฮ็ดนาใช่เพิ่นก็ให้ข้าวกินเราเนาะ
โดย
แม่น
โดยแต่ว่าทางน้องนี่มีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่
บ่แต่กี้เฮ็ดนา
บ่มี
เฮ็ดนาป้าตัวเอง
โอ้ อ้อๆโดยโดย
แต่ว่าเรื่องข้าวข้าวน้ำก็ซื้อกินแล้วรายได้ซื้อข้าวมาจากไสน้องหล้า
แบบใด
ไผเป็นคนหาเงินซื้อข้าวซุมื้อนี้
ก็พ่อแม่
พ่อแม่บ่อ้ายน้องเพิ่นก็ช่วยอยู่บ่
ก็เพิ่นก็มีครอบครัวแล้วเพิ่นก็บ่สู้ช่วยปานใด
แต่สำหรับตัวน้องเด้ซะช่วยอยู่บ่
อืม
ก็ช่วยเวียกแม่แบบนี้แหละ
ช่วยเวียกช่วยงานเนาะ
แม่น
โดยโดย
แต่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใช่บ่น้องนี่
บ่
อืม
เฮ็ดเวียกช่วยแม่อยู่เรือน
หลักๆก็คือช่วยแม่เนาะ
แม่น
โดย
โดยบ่เคยลงไปไทยจักเทื่อ
บ่
อืมเฮ็ดเวียกแถวลาวนี่ก็บ่เคยบ่
เคย
เคยบ่
แม่น
อืมเจ้าไปเฮ็ดแถวใดน้องล่ะ
เคยหลายอยู่บ่อนอยู่
หลายบ่อนอยู่
<laughs> หลายบ่อนโพดเนาะ
ส่วนหลายก็นำเอื้อยตัวเอง
เออโดยตอนนี้บ่คิดอยากไปเฮ็ดแหน่บ่ตอนนี้
ก็คิด
ได้
อยากไปเฮ็ดงานหยังตอนนี้นะ
คิดในใจคิดอยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
โอ
จะไปงานอยู่
ได้
้
ไทยบ่
เงินดีกว่า
ก็คือรายเฉลี่ยกับเงินเดือนอยู่ลาวเราเนาะ
โดย
แม่น
มันต่างกันหลายเนาะ
แม่น
ก็แม่นอยู่ก็เป็นบางบ่อนเงินอยู่ลาวเราก็สูงอยู่บางบ่อนหั้นนะ แต่ว่าส่วนหลายอยู่ไทยหลักๆแม่นหลักหมื่นเนาะ
อืม
แม่น
เอาง่ายๆก็คือ
โดย โดย <laughs> โดย บัดนี้เรื่องหน้าตา อันหนุ่มๆเพิ่นนี่ต้องจำกัดบ่น้องหล้า
อือ
มักคนหล่อหรือมักคนขี้ร้าย
บ่จำกัด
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 ขอแค่เอานิสัยแบบดี
เออ
เน้นๆหลักๆก็คือ นิสัยใจคอ
นิสัย การกระทำ
โดย
โดย
เอาความเป็นจริงมาเฮ็ดให้เห็นเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
เจ้า
อืม
จะขี้ร้ายก็อย่าแต่เจ้านี่มีความดีมีความรับผิดชอบ
แม่น
ข้อยก็สามารถ โอ้ลมได้หรือว่าคบหาได้เนาะน้องหล้าเนาะบางทีเจ้าอาจจะหน้าตาดีแต่นิสัย
โดย
อือ
เจ้านี่มาเฮ็ด นั่นก็ร้ายนี่ก็ร้ายนั่นก็ห่วงนี่ก็ห้ามเนาะ
แม่น
หลายๆคนก็บ่อยากคุยหั้นแหละ
อืม โดยแม่นแหละเนาะ
ง่ายๆ
แล้วผู้ชายแบบใดที่ว่าทางน้องนางนี่บ่มัก
ใช้แบบความแบบนี้หั้นนะ
ความรุนแรงบ่
แม่น
เออ ผู้ชายเจ้าชู้มัก
แม่น บ่มัก
บ่มัก <laughs> แม่นบ่มัก
เอาแรงเอาไกลเลย
<laughs> ใช้เจ้าชู้แม่นบ่มักเด้อเจ้า
<laughs> แล้วทางน้องนี่เจ้าชู้บ่ทางน้องนี่
บ่ ฮักเดียว
เออ ฮักเดียว โอ้ย แม่นอยู่บ่น้อ
ใจเดียว
เออ
คันว่าฮักเดียวถ้าหากมีหนุ่มคนใดคนหนึ่งมาปิดใจคุยกับน้องนี่สิปิดบ่
ปิดปิด
พร้อมปิดเนาะ
แม่น
เออเต๊ะ
สมกับว่าฮักเดียวดีทุกคนเลย
โดย โดย ต้องใช้เวลาบ่ก่อนสิปิดใจนี่
ก็ใช้เวลาอยู่
ประมาณจักเดือน
บ่ฮอดเดือนก็ได้ แบบเบิ่งการกระทำเพิ่นก่อน
เออ
เอาง่ายๆก็คือให้เพิ่นนี่พิสูจน์ให้เห็นเนาะ
โดย
แม่น
ถ้าเพิ่นจะปิดใจไว้ก็พิสูจน์ให้เห็นไว ว่าเพิ่นนี่เป็นคนดีแท้บ่หั้นนะจริงใจแท้บ่เนาะน้องหล้าเนาะ
อืม โดย โดย
มันต้องขึ้นอยู่กับตัวนี้ทุกคนเลย
แม่น
เออ อย่างเช่นแบบว่าเพิ่นนี่กินเบียร์เนาะ กินเหล้า สูบยาได้บ่
อือ
บ่มัก
ก็แบบ ก็เบิ่งไปก่อนแบบคันนิสัยเพิ่นได้ก็แบบบางทีแบบเพิ่นออกจากนั้นบ่ได้หั้นนะก็บ่มีสิทธิ์ห้ามเพิ่นแหละ
โอเค เออ อืม อือๆๆโดย โดย แล้วทางน้องได้กินอยู่บ่ทางน้องนี่
บ่ แฮ่งบ่มัก
บ่มัก
แม่น
เออ เต๊ะ
บ่มักกินบ่หรือว่าบ่มักหยัง
บ่
<laughs>
บ่มักกิน
คันให้ซีมนี่ซีมอยู่บ่
โดย
ซีมได้บ่
คันแบบเป็นแบบ ว่าแนวใดวะ
เป็นงาน
แบบ
บ่
แม่น แบบพอแบบชนแก้วอิหยังซื่อซื่อแบบเป็น
อืม
อื
น้ำใจหั้นนะ ก็
ม ได้เนาะ
โอเคเนาะก็คือความหมายนี่กินได้อยู่แต่ก็บ่มักกิน
อือฮึ
บ่แม่นว่ากินแล้วพิษพยาธิเป็นหยังเนาะ
บ่ บ่แม่น
ก็คือแบบสมมุติว่า ไปงานเนาะผู้ใหญ่ยื่นให้ก็อ้าวเป็นน้ำใจเนาะ
รักรักษาน้ำใจเพิ่น แม่น
แม่นๆก็มีเหตุผลทุกคนเลย
อืมโดย โดย
โอเคเนาะทุกคนเนาะ
<laughs> คันว่าทางเพิ่นอยากมาเบิ่งครอบครัวเรือนชานเจ้าก็มาได้บ่
ได้
อืม ยินดีต้อนรับเพิ่น
แม่น
มาได้ตลอดบ่หรือว่าต้องนัดล่วงหน้ากัน
นัดก็ได้ แม่นแม่น
นัดดีกว่าเนาะมันจะได้พ้อกันหั้นแหละเอาง่ายๆก็
แม่น
บางทีมาบัดจั่งใดมาบัดมาบ่พ้อกันเพิ่นย้านเพิ่นเสียเวลาเนาะ
แม่น
โดย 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 ทางเจ้าออกมาเปิดใจซี้ทางแม่ก็รู้บ่น้องหล้า
รู้
เพิ่นได้ห้ามหยังอยู่บ่
ก็บ่
เพิ่นอยากได้ลูกเขยเนาะ
อืม
<laughs> เพิ่นอยากได้ลูกเขยไทยเฮ็ดได้ซะ
แสดงว่าอยากได้ลูกเขยแล้ว ฮะ หนุ่มๆฟ้าวเนาะ ฟ้าวอั่นเข้ามาจีบเข้ามาโอ้ลม
เข้ามาจีบแล้วก็พาออกมาพิสูจน์ให้เห็นเนาะการกระทำคือน้องว่าหั้นแหละนิสัยหลักๆก็คือนิสัยทุกคนเลย
โดย
แม่น
คันนิสัยดีเนาะสิหล่อสิขี้ร้ายก็แล้วแต่เนาะผู้สาวมักอยู่แล้ว
อืม
คนหล่อนิสัยบ่ดีมาตบตีกันนี่โอ้ยเนาะบ่อยากทนเด้เนาะ
แม่น
คำว่าขี้ร้ายก็มักแม่นบ่น้องหล้า สมมุติว่าเพิ่นนี่มีหนวดมีเคราเต็มหน้าเต็มตาจั่งซี้ไล่บ่
แม่น ได้
อ๋อ
บ่มี อิหยังเกาะ
บ่มีอุปสรรคในการลมเนาะ
บ่อยากเป็น
บ่แม่นอุปสรรคตัวน่ะ คันมีเราก็แทงได้ตรงนั้นเนาะ
แม่น
โดย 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 เออ ถือว่าโอเคเนาะ
โดยถ้าผู้ใดคิดว่าตัวเองนี่มีความสามารถเฮ็ดคือน้องนางเพิ่นได้เนาะมาจีบทุกคนเลย เข้ามาจีบแล้วเข้ามาคุยเนาะ
เออ
น้องนางเพิ่นก็ว่าแหละขอคุยเพียงคนเดียวเพิ่นว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งเห็นได้เนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นนี่บ่มักคนเจ้าชู้อยู่แล้วหลักๆก็ได้
แล้วมี แล้วมีทางใดให้ติดต่อ เจ้าได้เล่นเฟซเล่น LINE บ่
หลิ้น
เฟซมี LINE มีเนาะ
อืม
แม่น
แจกไลน์บ่ทั้งสองบ่นี่
ในการ
แม่น
บัดนี้ในการคุยนั้นว่างตลอดบ่หรือว่าต้องเป็นเวลานั้นเวลานี้
ก็คันเราคาขายเครื่องก็บ่ได้ตอบ
ถ้าขาย
คันแบบ
อืม
เครื่องหลักๆก็คือ
คาแบบ บางทีก็มีเวียกมีงานนี่ก็บ่ได้ตอบ
โดยเอาง่ายๆคือ
อืม
บ่ว่างยามมีเวียกมีงานให้เฮ็ดเนาะ
แม่น ก็ต้องแชตบอกเพิ่นนำ
โดยต้องบอกว่ามื้อนี้น้องมาช่วยเวียกเด้อหรือน้องคาแขกจั่งซี้เด้อนะเนาะ
โดย
แม่นแม่น
ก็เข้าใจถ้าน้องมีเหตุผลจั่งซี้ก็เพิ่นก็คือเข้าใจแล้วแหละ แต่ถ้าสมมุติว่าเพิ่นแชตมาแล้วน้องมีเวียกปุ๊บนี่
โดย
น้องไปแบบบ่บอกเพิ่นนี่เพิ่นอาจจะเข้าใจผิดเองหั้นนะ
แม่น ย้านเข้าใจผิดหลายกว่า
อืม
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นนี่มีความคิดได้เนาะถ้าเราบ่บอกเพิ่น
แม่น
ถ้าสมมุติว่าน้องนี่มีคนคุย อันนี้บอกเผื่อไว้เนาะ
โดยโดย
โดย
โดย คันสมมุติว่าหนุ่มๆนี่อายุประมาณ60กว่านี่ เข้ามาจีบเจ้าได้บ่
ได้
คุยบ่
คุยคุย
ถ้าให้เอาเป็นผัวเป็นเมียได้บ่
อืม
ได้ได้
ได้เนาะบ่แม่นอุปสรรคอีกอันนี้ก็
แม่น
บ่ติเพิ่นบ่น้องหล้า ย้านว่าเพิ่นเฒ่าเกินไป
บ่ ขอแค่เพิ่นรักแท้รักจริงรักพ่อแม่เรานำแบบนี้
เออ โดย
ขอแค่นี้แม่นบ่
แม่น
อืถือว่าบ่มีหยังยากเนาะ
สำหรับหนุ่มๆก็อุปสรรคการมาจีบสาวนางคนนี้ก็บ่มีอุปสรรคหยังหลายเนาะ
แม่น
โดย
ก็คือเฮ็ดแต่แนวดีๆเอาง่ายๆซะเนาะ ก็คือสามารถมัดใจน้องเพิ่นได้แล้วแหละ บ่ว่าจำเป็นต้องแบบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลิศหรูแบบอลังการนี่บ่แม่นน้องหล่าเนาะ
แม่น
สำคัญคือนิสัยคือน้องว่าหั้นแหละ
โดย โดย โดย
คือน้องว่าเนาะ รักน้องนำรักพ่อรักแม่หรือรักคนในครอบครัวน้องก็ จั่งสิอยู่นำกันได้เนาะ
แม่น
อืม ທີ່ຜ່ານມາເຄີຍລົມຢູ່ບໍ່ຜູ້ບ່າວລຸ້ນໃຫຍ່ນີ້?
ก็เคย
โอ้
ดีอยู่บ่การลมกับเพิ่นเป็นจั่งใด
ดีดี
แล้วเป็นหยังคือว่าต้องอย่าลมบัดนี้
โดย
เพิ่นไปเอง
อ๋อ
<laughs> เพิ่นได้บอกอยู่บ่? บ่ได้บอกหยังเลย
แม่น
อา
ก็คือเพิ่นไปเองก็อย่าเพิ่นเนาะ ถ้าว่าเราถิ้มเราปะเพิ่นยังว่าเรา
โดย
แม่น
นี่จั่งใดเว้าบ่จริงหั้นนะ
แม่นแม่น
อันนี้เพิ่นไปก็
โดย
แม่เราก็ว่าแนวนั้น
อย่าเพิ่น โดยก็คือเพิ่นอาจจะ
อืม
คิดว่าเพิ่นอายุหลายเนาะ เพิ่นก็ย้านทางน้องนี่รับเพิ่นบ่ได้อีหลีหั้นนะ ความคิดเพิ่นเองบางทีก็มีเดะ
ถามเราก่อนแหละนาทีก็
<laughs> เนาะ <laughs> เอ้าบางคนเด้บางคนคิดเองเออเองได้มันมีหลายคนได้น้องหลายนิสัยนี่
คิดแนวนั้นก็บ่ได้ฮักกันแหล้ว
โดย
นั่นแหละ
อืม แม่นเนาะ ต้องถามเดะเนาะ
คือน้องเว้าก็ต้องกะถือกันต้องถามก่อน
สิได้แบบ
แม่น
<chuckles>
บ่แม่นว่าคิดน้องเพิ่นอายุยังน้อยบัดตัวเองเพิ่น50-60ได้โอ๊ยน้องบ่เอาข้อยดอกว่าซี้ติ
บ่ได้ฮักกันซ้ำได้แบบนั้น
เพิ่นเงียบไปเลยเนาะน้องหล้าเนาะก็บ่รู้เหตุผลอีกตัวนี้
เออ โดย ๆ
ก็คือเราเปิดคลิปมื้อนี้ก็บอกไปแล้วอายุหลายหรืออายุน้อยก็ลมได้หมดเอาได้หมด ขอแต่เป็นคนดีเนาะ
โดย
ฮักจริง หวังแต่งเนาะน้องหล้า <laughs>
<laughs>
ถ้าแต่งนี่ถ้าสมมุติว่าถ้าแต่งนี่ต้องไปแต่งฝั่งไทยบ่หรือมาแต่งอยู่ลาวเรา
โดย
ไสก็ได้ แต่ส่วนหลายก็คันแต่งนะแต่งอยู่ลาวหั้นแหละ เกิดอยู่ลาว
อืม
บางทีเนาะเขามาแต่งอยู่ลาวแบบ ไทยคนไทยมาเมียอยู่ลาวนี่มันยากยากก็ข้ามไปแต่งฝั่งลาวก็ได้อยู่แล้วว่า
ข้ามไปแต่งฝั่งไทยอะ
ข้ามไปแต่งฝั่งไทยหั้นแหละขอโทษหลายๆว่าผิดทุกคนเลย
บ่รู้
<laughs>
เพราะว่าเอาง่ายๆคือหลายๆคนเนาะที่มาเอาเมียอยู่ลาวเรานี่ มันก็มีอุปสรรคหลายอยู่ ในการลงชื่อจดทะเบียนอิหยังนี่แหละน้องหล้ามันก็เสียเงินหลายหั้นนะ
แม่น
โดย
แต่บางทีเนาะบางทีฮีตทางนี้ก็อยากแต่งอยู่ลาวก็จำเป็นนะน้องหล้าเนาะ
แม่น
ทางไทยเพิ่นก็ต้องสู้เพื่ออยากได้อันเมียลาวว่าซั่นซะ คือน้องนี่ก็ไปอยู่ไทยได้ทุกคนเลยบ่มีปัญหาตัวนี้
โดย อืม
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลยสัมภาษณ์น้องเพิ่นก็ถือว่าเรื่องราวก็ล้วนแต่มีเหตุผลเนาะ ก็อุปสรรคในการมาจีบเพิ่นนี่ก็บ่หลายเน้นแต่ความดีความรับผิดชอบจริงใจเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อายุบ่เกี่ยงหน้าตาบ่สำคัญขอแต่เป็นคนดีทุกคนเลย ก็ฝากหนุ่มๆเบิ่งคลิปนี้แล้วก็
โดย
เข้ามาโอ้มาลมมาจีบอย่าเห็นว่าน้องเพิ่นงามแล้วบ่กล้าลมบ่แม่นทุกคนเลยน้องเพิ่นบ่ได้เลือกคนขี้ร้ายเนาะ
เว้าคิดไปเองแม่
อย่าว่าคิดไปเองให้ถามน้องก่อนคือน้องว่าขี้ร้ายหล่อรวยหยังก็บ่สำคัญต้องคุยกันก่อน
แม่น
โดยโดย
ก็ฝากหนุ่มๆก็มาจีบมาลมได้ทุกคนเลย ก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นก็ได้คู่ไวๆเนาะ
โดย
จั่งใดก็สิได้ขอตัวกลับก่อนได้อน้องหล้าบัดนี้ โดยสบายด
โดยโดย สบายด
สีบายดี
ี